แรกตลอดมึงอะ มึงรู้ไหมเวลามึงเข้ามาดูอะ มึงอะตัวแรกตลอดแวบออกแวบเข้าแวบออกแวบเข้ามึงอะมาตลอด ก็กูเห็นไง อย่า มึงชอบทักษิณแซ่อวยมึงก็ไปเพจทักษิณแซ่อวย มึงชอบอีตุ้งติ้งสะดิ้งผีตอนนี้มันว่างมึงก็ไปสิมันเห็นหัวมึงหรือเปล่า กูเนี่ยเห็นหัวมึงตลอดเลยหัวมึงอะนะเป็นประชาชนยากจนคนไหนกูก็เห็นหัวมึงมึงไปถามลูกอีทักษิณแซ่อวยสิมันรู้จักมึงไหมแล้วมันเห็นหัวมึงหรือเปล่าอีห่า มึงอยากเชียร์คนแบบไหนมึงก็ไปดูเขามึงไม่ได้มาดูกู เออ อืม เวลาเจอดร.มัลลิกา ทักทายกันได้ จับมือได้ ถ่ายรูปได้ นะ แต่กอดไม่ได้ กอดไม่ได้จ้ะทำไม กูทรงกูกูใหญ่ของกูใหญ่ กอดไม่ได้ของกูใหญ่ เดี๋ยวมันโดน เดี๋ยวมันทิ่มตามึงนะกอดไม่ได้ มึงถ่ายรูปกับกูได้ ชูสองนิ้วได้แต่มึงกอดกูไม่ได้ ของกูพุ่ง แม่งเดี๋ยวมันทิ่มตามึง นะ <laughs> โดยเฉพาะผู้ชายนี่กอดไม่ได้เลย
อะไร หมายถึงว่าตรงนี้
กูตกใจประจำเลย กูออกรายการโหนกระแส พอลงมามีคนดักเจอเว้ย ตอนแรกกูจะวิ่งกูนึกว่าเขามาดักตบปรากฏไม่ใช่เขามาขอถ่ายรูป กูไม่รู้ใครเป็นใครกูก็ถ่ายรูปหมดอะ แล้วหนักกว่านั้นคือ อมรินทร์นักข่าวอมรินทร์มึงสู้ชีวิตมาก นัก มาริกาออกสดที่ไหนอมรินทร์เอาไมค์เอาไมค์ไปต่อคิว <laughs> อมรินทร์มึง สู้ชีวิตมากนักข่าวอมรินทร์อะน้องนิวยอร์กนิวยอร์กอะไรพวกนั้นอะ มึง นางก็จะแบบไปรอนะไปรอหน้าช่อง มาริกาอยู่ที่ไหนนางก็จะไปยืนรอ รอให้เสร็จรายการนั้นนางก็เอาไมค์เอาไมค์เสียบต่อ สัมภาษณ์ <coughs> เอ้ยพอแล้วกินแล้วกินเยอะก็คันคอนะเนี่ย อืมอีมี่ไม่อยู่เนาะไม่มีใครยก ปากดีนะคะดร.มัลลิกามีลิปสติกสองสองชนิดนะคะ <coughs> ใครที่อยากจะได้ lip tint lip tint จะมีสามแท่งสามสีนะคะ lip tint จะมีสามสีจะมีสีพีชผู้หญิงผู้ชายทาได้จะมีสีชมพูผู้หญิงทาได้ แล้วก็สาวน้อยต้อยติวิทเนี่ยทาแล้วสวยมากแล้วก็สเตนสีติดทนนานอันนี้จะเป็น lip tint คนละอันกันกับ ตัวนี้ คนละอันกันนะคะคนละอันกัน
หล่นหล่น
lip tint จะเป็นคอลเลกชันนี้
บอกว่าว่ามา
นะคะ lip tint จะเป็นคอลเลกชันนี้แล้วมันจะมีสามสี
เป็นไรน้อง ซื้อใหม่
โอ้เพิ่งซื้อเอง
อะไรวะ
ตังค์นะ
มันอยู่ในวัดมา
สครับยังไม่มาเจ๊โอ้โหเนาะ ก็จะซื้อมาเด็ดประเดี๋ยวเนาะ จะซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลยเหรอมันยังไม่มาสิ ใจเย็นๆสครับฉัน work มากสวย เลิศแล้วก็ดูพรีเมียมขอโทษนะ ใช่แม่งบางทีอะเราก็นึกว่าเราอะอาบน้ำทุกวันนะ แล้ว แล้วเราก็อาบน้ำทุกวันเนาะอาบน้ำถูตัวเนาะแต่ปรากฏว่ามึงมันจะมีจุดบางจุดเป็นแบบดำๆคล้ำๆ กูไม่คิดว่ามันจะเป็นขี้ไคล
ตรงนี้บอกว่าสุดท้ายแล้วจะปาโกโก้
มันเป็นผิวที่แบบเหมือนเปลือกเปลือกส้มอะผิวเปลือกส้มอะไรอย่างเงี้ย สครับดร.มัลลิกาค่ะ สครับดร.มัลลิกาค่ะ มอลลี่เอสมันชื่อมอลลี่เอสใช่ไหมสครับเราอะ เราใช้ยี่ห้ออะไรวะ
น่าจะมอลลี่เอง
<coughs> กูจำยี่ห้อตัวเองไม่ได้ละ เดี๋ยวสครับมาค่ะ มันเลิศสแมนแตนแอนแอนมาก แล้วก็ขัดนะขี้ขัดนี่จริงๆเธอดูดิอะ ตอนแรกพวกเธอเคยเห็นไหมว่าตรงนี้ฉันจะมีรอยดำๆตอนแรกฉันมันก็มันคล้ำแดด คือตรงนี้มันจะเจอแดดตลอดใช่ไหมปรากฏว่ากูก็นึกว่าตรงนี้มันคล้ำแดดเหมือนคล้ายๆออกจะเป็นฝ้าอย่างเงี้ย พอฉันใช้สครับอะขัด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 ถูตัวอาบน้ำขัดขัดขัดหายเลยเว้ยขาวเลยเนี่ยเห็นไหม เกลี้ยงเลยเจ๊รถ เม็ดสครับเดี๋ยวมาค่ะอาบน้ำถูตัวฉันเอาฉันเอาถูหน้าด้วยอ่ะ ฉันถูทั้งหน้าเลยอ่ะขัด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 ขี้ไคลหายหมดเลย สวัสดีทุกคนจ้ะ
อืม
เธอสังเกตอะไรไหม มันทำไมถึง คนที่เข้ามาแซะฉันเนี่ยส่วนใหญ่ทำไมจึงเป็นผู้ชาย คนที่เข้ามาแซะฉันไม่ค่อยมีผู้หญิงแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ชายและเป็นผู้ชายวัยฉกรรจ์ด้วย มึงมึงสงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะแต่ละคนไหน <coughs> ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไหนเธอลองวิเคราะห์ซิว่า คนที่มาแซะฉันเวลาเข้าไปดูโปรไฟล์ทำไมจึงเป็นผู้ชายส่วนใหญ่จึงเป็นผู้ชาย ทำไมส่วนใหญ่จึงเป็นผู้ชายสาเหตุเป็นเพราะอะไร สาเหตุเป็นเพราะอะไร มีคนส่งมา สาเหตุเป็นเพราะอะไรทำไมจึงเป็นผู้ชาย เอ ไอ สาเหตุเป็นเพราะอะไร เพราะเพราะแม่เป็นสเปคเขา กูกูคิดอยู่ อีเหี้ยมึงรำคาญเมียที่บ้านหรือเปล่าวะ ก็มึงนั่งอยู่กับอีปลาที่บ้านมึงจึงไม่รู้ว่าคนสวยเป็นอย่างไรพอเห็นหน้าดร.มัลลิกา แม่ง เห็นเป็นเมียชาวบ้านไงก็จะไปจีบก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เป็นเหมือนหมาเนี่ยมองเครื่องบินเสร็จแล้วก็มานั่งแซะกูอีห่าอยากให้กูต่อยอดอยากให้กูไปนั่งคุยด้วยอยากให้กูไปตอดอีส้นตีน อีสกปรก ถ้ากูเป็นผู้ชายนี่กูจะถอดเสื้อชกแม่งเลยอีห่า หน้าตาจะกับหนังหมาเน่า แล้วเข้ามาแซะกูอยู่นั่นแหละไอ้ควายแต่ละคน ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาจะมีมารยาทแม้เขาเกลียดเขาก็ไม่เข้ามาแซะแต่พวกมึงไงเป็นเหี้ยอะไร อีส้นตีนมึงรำคาญเมียมึงมึงก็ด่าเมียมึงมึงไม่ใช่มาด่าเมียชาวบ้าน มึงเบื่อเมียมึงมึงก็เอาเมียมึงไปทำศัลยกรรมมึงไม่ใช่มาจิกหัวกูอีควาย อีห่าอีสันขวาน คนอย่างพวกมึงเนี่ย บุญเท่าไหร่แล้วเนี่ยเข้ามาเสร็จแล้วมานั่งแซะสามสี่คำสามสี่คำเนี่ยบุญเท่าไหร่ที่กูมองเห็นเนี่ย ปกติมึงก็เป็นเหมือนหมามองเครื่องบินนั่นแหละเห่าห้องห้องห้องเครื่องบินอยู่บนลอยฟ้ากูเนี่ยเครื่องบิน มึงอะหมาควายส้นตีน แหมเนาะ แซะกูอยู่ได้อีควาย อีหนังหมา ทำไมอยู่บ้านซักผ้าโดนเมียด่าโดนเมียจิกตบ ก็เลยอยากจะมาจิกกูงี้ ฮะ ก็ยากจนไง มึงถึงโดนเมียโศกโขกสับเพราะมึงจนไงมึงเข้าใจป่ะกูอยู่บ้านเนี่ยกูไหว้ผัวกูทุกวันไม่เคยโขกไม่เคยสับผัวเลย แล้วมึงอะเป็นผัวของชาวบ้านแล้วชาวบ้านเมีย เมียชาวบ้านมึงเนี่ยปรากฏโขกสับมึงแสดงว่ามึงยากจน มึงเป็นคนที่ไม่มีศักดิ์ศรี สตรีก็เลยโขกสับมึงไง เออเวลามึงเป็นผู้ชายเนี่ย มึงต้องมีสมองมีความรู้มีความสามารถ มีฐานะมีความยากร่ำรวยเมียจะไม่โศกขับมือมือเมียจะไม่มีการโขกสับ เข้าใจยัง เออกูบอกมึงเลยนี่มันจิตวิทยาเบื้องต้นเลย ถ้าครอบครัวไหนโดนเมียโขกสับแสดงว่ามึงอะยากจน กูเนี่ย ตื่นมากูไหว้ผัวทุกวันรักผัวบูชาผัวดูแลผัวผัวเราไม่ใช่ผัวไกลผัวของเรายกมือไหว้ทุกวันอ่ากูเนี่ยเป็นเชิดชูผัวดูแลผัว กราบผัวไหว้ผัวผัวด่ากูไม่กูไม่เถียงสักคำ เมื่อคืนกูกินเหล้า กินเหล้าเมาปิ้นผัวด่ากูนั่งสมาธิเลย เออนั่งหอยติดเบาะเลยนั่งสมาธิเลยผัวด่ายอมรับเลยเออเออก็เมาไปนิดนึงแต่ไม่ด่าไม่ไม่เอะปากผัวด่าด่าปล่อยให้ผัวด่าเลยกูก็นั่งหอยติดเบาะอย่างเดียว เข้าใจป่ะเออ เมื่อคืนเมาไง ก็ไปบ้านพี่เป๊กแล้วก็ปาร์ตี้กันทั้งทั้งกลุ่มเลยอ่ะแล้วเพื่อนสนิทหมดเลยบนโต๊ะอ่ะ long table อ่ะ ทั้งกลุ่มเพื่อนสนิทหมดกูก็ เต็มที่แล้วผัวไปผัวไปด้วยแล้วเราก็กะว่าผัวต้องดูแลเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ทิ้งดิ่งเลย กูทิ้งตัวเลยเมาทิ้งตัวเลย โอ้ปรากฏเจอไปสามขนาดอีห่าปรากฏว่าอีพี่เป๊กก็ให้กูลองกินไอ้ ไอ้ไอ้วอดก้าวอดก้าข้าวหอมมะลิแกมาจากเมืองแพร่เออให้กูกินวอดก้าข้าวหอมมะลิกูก็แดกไปสองป๊อก เสร็จแล้วกูก็เอาฉ่ำมากมาอีกฉ่ำมากของคุณคุณนัทเราอ่ะก็เป็นวอดก้ายาดองกูก็กินไปอีกสองเป๊กจากนั้นปุ๊บบนโต๊ะอาหารเรากินอ๋อ chef's table ใช่ไหมล่ะก็ กินไวน์ กินไวน์กับกินกินไวน์กับเอ่อเป็ดกับโฟกา กินโฟกาก็ต้องกินไวน์แดงใช่ไหมก็กินไวน์แดงอี สามขนาดมึง กินสามขนาด ทีนี้มึง กูหัวทิ่มเลย โดนผัวด่าเลยบอกว่า พอขึ้น พอขึ้นพอขึ้นรถมาใช่ไหมเมื่อคืนอ่ะพอขึ้นรถมา พอขึ้นรถมาปุ๊บ เสียงเสียงมันวิ่งวิ่งอยู่ในหูอ่ะ กูก็เมากูก็จัดโซแกบทรงไม่อยู่แล้ว กูก็พยายามเดินให้ตรงแล้วกูก็ขึ้นรถปุ๊บนั่งพอหอยติดเบาะปุ๊บกูนั่งสมาธิ สามีฉันเป็นคนที่จะไม่ด่าฉันต่อหน้าเพื่อน เขาจะไม่ไปตำหนิอะไรฉันต่อหน้าเพื่อน ฉันก็เช่นกันเวลาเราอยู่ในที่สาธารณะเราก็จะไม่ไปตำหนิสามีหรือไปทะเลาะกันต่อหน้าใครเด็ดขาด พอขึ้นรถเท่านั้นแหละกูได้ยินเสียงวิ่งวิ่งเสียงสุดท้ายที่กูได้ยินคือ แดกเอาบ้านเอาเมืองแดกเอาเมาแดกไม่รู้ทรงตัวเองกินอยู่นั่นแหละกินไม่ริญญาบัญญัง กินเหล้าบ้านคนอื่นเขาแล้วกินเอาเมากินไม่รู้ตัว กูได้ยินเสียงวิ่งวิ่งอยู่ในสมองแล้วกูก็กูไม่เถียงสักคำกู เขาด่ากูใช่ไหมคงด่ากูแหละ <laughs> แล้วกูก็เมากูไม่รู้เรื่อง แล้วกูก็ไม่เถียงเลยเสร็จแล้วปุ๊บกูยังงงว่ากูเข้าบ้านได้ยังไง <laughs> เข้าบ้านได้ยังไงวะกูงงอยู่เสร็จแล้วกูตื่นมาอีกทีกูอยู่บนเสลี่ยง คือแปลว่าไม่ได้เข้าห้องนอนอ่ะ กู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 นอนอยู่ กูตื่นมาอีกทีกูอยู่บนเสลี่ยง คือมึงต้องเข้าใจคำว่าเสลี่ยงก่อน คำว่าเสลี่ยงคือ มันจะเป็นเตียงแบบโบราณ ซึ่งจะเป็นโซฟาบ้านกูจะเป็นแบบเสลี่ยง กูก็นอนอยู่บนโซฟาเสลี่ยงบ้านกู
ขอกล่องเปล่าสองใบ มีไหม
กูไม่เถียงสักคำกูผิดแหละ เออใช่ นอนอยู่บนตัง เออนอนอยู่บนตังเขาเรียกว่าเสลี่ยงหรือตังวะ เสลี่ยงเท่ากับตัง แล้วแล้วอะไรคืออะไรรู้ไหม ที่ที่หนักมากกว่านั้นคือกูตื่นมาแล้วกูก็ยังวิ่งอยู่เหมือนแฮงก์อ่ะตึกสโลสเลแล้วกูก็เลยก็เลยมาเปิดไลฟ์สดตอนประมาณบ่ายโมงนู่นเพราะว่าเสร็จแล้วปุ๊บยังไงป่ะพอกูตื่นมากูก็ อาบน้ำอะไรเรียบร้อย ก็ก็วิ่งมาออฟฟิศเลยฉันก็วิ่งมาออฟฟิศเลยมาตั้งใจทำงานไลฟ์สดเพื่อผัวจะได้ไม่ด่า <laughs> เสร็จปุ๊บเมื่อกี้ ตั้งทั้งวันเพิ่งเจอหน้าผัวเมื่อกี้ ผัวมาแล้วก็ซื้อไอ้ตำขนุนมาให้แล้วก็ซื้อไอ้เนี่ยซื้ออาหารเมืองซื้ออาหารเหนือมาให้แสดงว่าเขาคงไม่ด่ากูแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้ไป featuring กัน เมื่อคืนอดเมา เมื่อคืนอดเมาอะสิ ไม่ได้แล้วเมื่อคืนไม่ได้ เมาไม่รู้เรื่อง อดเลย โอ้ย เดี๋ยววันนี้ต้องได้แหละวันนี้วันนี้ต้องได้ ไอเราก็สวยซะด้วยอะนะ เมาสิมึงอย่าคือเวลากินต้องกินเวลาเรากินนะเออเอออันนี้เป็นเทคนิคคนมีผัวนะใครไม่มีผัวใครเป็นสาวน้อยต้อยชีวิตมึงฟังกู อ่าใครที่ยังไม่เคยเสียตัวมึงฟังกูเลย <laughs> คือถ้าเกิดเราอยากถ้าสมมติว่าคืนนี้เราอยากจะได้ นะมึงจะต้องกินไวน์แค่สองแก้วมึงอย่าแดกมึงอย่าแดกเกินสี่แก้วเด็ดขาด <laughs> มึงกินแค่สองแก้ว มันเวลากินถ้าสมมติกินจิบจิบไวน์ไปสักสองแก้วเนี่ยแก้วประมาณสักแบบแก้วพอดีพอดีนะมึงไม่ใช่แก้วเต็มโถนะไม่ใช่นะ จิบไวน์ไปสักสองแก้วนะ แก้วแรกเนี่ย แก้วแรกเนี่ยมันจะ มึงจะมีความกล้าหาญขึ้นนิดหน่อยมันจะแบบ เออสมมติตอนแรกเราจะแบบ คิดคิดอยู่หน้าทำหน้าอย่างเงี้ย อะไรวะอะไรกูหงุดหงิดคือแบบใบทองอะหงุดหงิดภาษาใบทอง พอกินไวน์ไปแก้วแรกปุ๊บหน้าเธอจะประมาณนี้ หน้าเธอจะประมาณนี้ประมาณนี้ก่อน พอแก้วที่สองพอแก้วที่สองปุ๊บ มึงจะมึงจะเอาไอ้นี่วางโต๊ะเลยมึงวางโต๊ะแล้วมึงก็นั่งเงี้ย หน้ามึงจะประมาณนี้ หน้าเหมือนแบบ หน้าเหมือนอยากได้อยากโดนอะ พอแก้วที่สามมึงจะ <laughs> พอแก้วที่สี่มึงปลิ้นแล้วทีนี้มึงไม่ได้แน่เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลากินเนี่ยเราต้องถ้าเกิดกินแบบรักษาทรงมึงต้องกินไวน์แค่สองแก้ว แต่ถ้าเกิด กินแบบ ปาร์ตี้เมาเอาปาร์ตี้เมา นะปาร์ตี้เอาเมาเอาสนุก อะไรเงี้ยมึงกินไปเลยสี่แก้วครึ่งขวดมึงกินไปเลยเออ แต่ว่าถ้าเกิดมึงกินเอาทรงเนี่ยมึงกินแค่สองแก้วแล้วถ้าเกิดกินไวน์แค่สองแก้วเนี่ย เมื่อใดเมื่อนั้นมึงขึ้นเสลี่ยงมึงขึ้นเสลี่ยงเตียงนอนเมื่อไหร่ มึงได้แน่ เพราะว่ามันจะแบบ สายตามันจะละลิกละลีแบบ แล้วว่าตามันจะเยิ้มเยิ้มหน่อยหน่อยเออแล้วก็แบบ แล้วก็แล้วก็แบบ ปากกับตามันจะยิ้มพร้อมกันอะเวลากินไวน์สองแก้วอะเข้าใจไหม เออ เนี่ยปากกับตาจะเป็นอย่างเงี้ย เวลากินไวน์สองแก้ว แต่ถ้ามึงกินครึ่งขวดนะ <laughs> มึงจะไม่ได้มึงจะกลายเป็นแบบ มันไม่น่ามันไม่น่ารักอืมมันจะดูแบบเยอะไปนิดนึงนะ อ่ะกูก็เปิดหลักสูตรอีกละกูก็เปิดหลักสูตรสอนคนไม่มีผัวเนาะ เออและอีกคนที่นั่งดูก็หกสิบอัพกันทั้งนั้นแหละ <laughs> แม่งสอนจระเข้ว่ายน้ำชัดๆ <laughs> สอนจระเข้ว่ายน้ำชัดๆเลย ไหนใครที่นั่งดูอยู่คุณอายุเท่าไหร่กันตอนนี้อ๋อสิบเก้านาฬิกาแล้วว่ะ อ่ะกูต้องไปละเดี๋ยวกูต้องลงก่อนต้องไปอ่านข่าวแป๊บหนึ่งไปทำการบ้านสักสองชั่วโมงจากนั้นปุ๊บประมาณสามทุ่ม ประมาณสามทุ่มเดี๋ยวมาเปิด live talk